วัดห้วยปลากั้งอยู่เคียงฝั่งน้ำกกเชียงราย เชิญสาธุชนทั่วไทย ทั้งแดนไกลร่วมใจสร้างบุญ ใกล้พระเจดีย์สิบสองราศีมั่งมีเพิ่มพูน เสน่ห์ไม้จันหอมกรุ่น จากองค์บุญ
ต่อไปเราก็จะ เดินไป โบสถ์หรือวิหาร กันดูว่าด้านในเป็นอะไร คนเยอะมากวันนี้เป็นวันเด็ก แห่งชาติ คนมากันเยอะจริงๆแล้ววันนี้เป็นวันเสาร์ เดี๋ยวไปดูใน วิหารกัน อันนี้เป็นวิหาร ของวัดห้วยปลากั้ง ด้านหน้าก็จะเป็นองค์พระแม่กวนอิมพันมือสีทองอร่าม สวยงาม แล้วขนาบข้าง บันไดด้วยพญานาคองค์สีขาว สวยงาม
นะฮะสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลรักษาฟรีวัดห้วยปวัดสร้างโรงพยาบาลรักษาให้คนฟรี
ก่อนทางขึ้นก็จะมีองค์ หลวงพ่อคูณปริสิทโธและองค์พระพุทธรูป
ร่วมทำบุญสองร้อยบาทรับอ่างเปาไปใบหนึ่งครับหยิบเอาเอง
อันนี้ทางขึ้นวิหาร
ข้างในซองอ่างเปาจะมีลอตเตอรี่อยู่ด้วยเป็นหวยรัฐบาลนั่นเองนะฮะงวดนี้นะออกสิบเจ็ดมกรา
วัดห้วยปลากั้งซึ่งมีพญานาค สององค์
หวยจะใส่ไว้ในซองให้ท่านหนึ่งใบนะครับมีทุกซองแต่ไม่ให้เบอร์เอาไปโลกในถ่ายทีเราครับ
ป่าไปดูกันว่าด้านในเป็นอะไรสวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นคาถาบูชาพระพุทธชินราชตั้งนะโมสามจบอันนี้
ขอให้โชคดีถึงไปเลยครับอนุโมทนาบุญด้วย
นะ เพราะว่าด้านในนี้ น่าจะเป็นองค์พระพุทธชินราชเดี๋ยวขึ้นไปดูกัน
อันนี้โรงพยาบาลก็เปิดแล้วยังเป็นทางการนะครับเปิดได้
ไป อุ้ย นี่ทางขึ้น เป็นบันไดไม่ชันเท่าไหร่ ค่อยๆไต่ขึ้นไป แข้งขาไม่ดีก็ไต่ขึ้นไปได้ ถึงแล้วจ้า องค์พระพุทธชินราชองค์สีขาว ด้านหน้าก็จะมีเจ้าหน้าที่ คอยรับบุญ โอ้สวยมาก องค์พระพุทธชินราช สีขาวมันวาว สวยงาม สวยจริงๆด้านในโบสถ์ก็จะ ทำรูป ลักษณะลวดลาย วิจิตรตระการตา เลิศหรูอลังการ สวยงาม นี่องค์พระพุทธชินราช สวยงามมาก แล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านเพดาน ปูนปั้น ทั้งหมดทำเป็นสีขาวสวยงาม เมื่อสามปีที่แล้วมายังไม่เสร็จ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยงามจริงๆ เหนือคำบรรยาย รอบๆก็จะเป็นพุทธประวัติ ของ พระพุทธเจ้า เป็นห้องโถง ทำแบบเรียบง่ายแต่วิจิตร สวยงาม สวยงามเด้อ เด้อเจ้า นี่ อันนี้แท่นนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆ คนก็จะมากราบไหว้บูชา องค์พระธาตุ เดี๋ยวเราไปดู ท่านเจ้าอาวาสกัน ท่านเจ้าอาวาสนี้นะ ท่านมีบารมี สูงจริงๆ ที่สามารถสร้าง สิ่งก่อสร้างได้ใหญ่โตอลังการอย่างนี้ แถมยังสร้างโรงพยาบาล นี่ท่านเจ้าอาวาส พระไพศาลประชาธร พระโชค ท่านมีบารมีมากจริงๆ ตรงนี้ก็ประดับด้วยดอกไม้ วิหารนี้ก็จะเป็นวิหาร องค์พระองค์สีขาวทั้งหมดเลย ทั้งวิหารทั้งองค์พระสีขาวสวยงาม วัดในจังหวัดเชียงรายนี่ขอบอกเลยว่า สวยจริงๆ ครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องมานะ ไม่งั้นจะเสียดาย ค่อยสิบอกให้ ส่วนผนังก็จะเป็น คล้ายๆอะไรเนี่ย กระจกแก้ว ระยิบระยับ ส่วนบานหน้าต่างก็จะสลักลาย มองไม่เห็นเลย สักลายด้วยไม้สลัก มองด้านนอกออกไปก็จะเป็น องค์เจ้าแม่กวนอิมนี่สามารถขึ้นไปเดินได้เลยนะ ตึกสูง เจ็ดแปด ชั้นเลยมั้งเนี่ย อันนี้เป็นวิหารภายใน เสานี่ก็เป็นปูนปั้น สวยงามจริงๆไม่กล้าแตะเดี๋ยว ความสวยจะหมดไป นี่สวยงาม นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆ บางส่วนก็กำลังบูรณะ ในส่วนที่ สึกหรอ ด้านบนจะเป็นองค์ พระพุทธเจ้า เนาะ สวยงาม วิหาร วิหารสวยมาก คือเรียบง่ายนะ แต่ ยิ่งใหญ่อลังการ ต้องบอกว่าหลวงพ่อท่านมีบารมีมาก ถึงสา- สามารถสร้างได้ถึงขนาดนี้ สวยงาม จากวิหารแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป องค์พระแม่กวนอิมต่อ ที่วัดห้วยปลากั้งนี้หลักๆก็เนี่ยองค์เจดีย์ ใหญ่แล้วก็วิหารแล้วก็ องค์พระแม่กวนอิมองค์ใหญ่มาก มาดูด้านข้าง องค์พระแม่กวนอิม มุมมองจากวิหาร องค์ใหญ่จริงๆ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นองค์เจดีย์ ด้านซ้ายของวิหารจะเป็นองค์เจดีย์ มีกี่ชั้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชั้น โอ้สวยงาม วันนี้ก็มีงานวันเด็ก คนเยอะ ส่วนที่มองเห็นตึก ห้าชั้นนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งรักษาฟรี ที่วิหารโบสถ์ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปเดินไป องค์พระแม่กวนอิม แต่องค์พระแม่กวนอิมรู้สึกจะมีลิฟต์ขึ้นนะ